สวัสดีครับทุกคนและทุกๆคนคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนทำเนื้อแดดเดียว วันนี้เนี่ยได้เนื้อมาเนาะเป็นเนื้อสันนอก สันนอกจริงเนี่ยมันจะยาวนะครับแต่อันนี้คือได้หางสันนอกมาและที่สำคัญคือไม่ได้เล็มเพราะฉะนั้นขั้นแรกต้องมาเล็มเนื้อก่อน ข้อสำคัญนะครับทำมีดให้คมๆเนาะ เริ่มจากเล็มเนื้อนะครับ ส่วนผสมในการทำเนื้อแดดเดียว เนื้อ เนื้อเนี่ย ให้ใช้เป็นเนื้อสันนอกหรือสันในนะครับจะได้ ไม่เหนียว หรือจะใช้เป็นเนื้อปั้นมะพร้าวก็ได้เกลือแกง น้ำตาลทราย จะให้ดูวิธีแล่เนื้อนะครับ ทำแบบนี้เนาะ อันนี้สำหรับคนที่อยากจะได้เป็นชิ้นยาวๆ แล้วเวลาคุณ เราเรียกว่าจดมีดลงไปเนาะ ก็คืออย่าให้บางเกินและอย่าให้หนาเกินชิ้นนึงเนี่ยประมาณ ครึ่งเซนนะครับ ข้อสำคัญคือระวังฝ่ามือ มีดต้องคมนะครับ อันนี้คือเราแล่เป็นชิ้นยาวๆออกมาเลย ถ้าคุณอยากได้เป็นชิ้นเล็กๆคุณก็แค่มาตัดครึ่งพวกนี้เนาะตัดให้เป็นชิ้นเล็ก แล่ให้ดูอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ให้ดูนะครับจะได้เป็นชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เนาะ ชิ้นเนื้อแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวพอตากเสร็จแล้วเราจะซอยแล้วค่อยทอดนะครับ ครั้งนี้จะทำเป็นชิ้นไม่ใหญ่มากให้ดู แบบนี้เราก็ตัดครึ่ง ครั้งนี้เราจะแล่ให้บางกว่าเมื่อกี้นะครับเพราะว่าเราจะทอดเป็นชิ้นใหญ่ๆไปเลย เหมือนเดิมนะครับระวังมือ แบบนี้นะครับ คุณดูนะจะบางกว่าเมื่อกี้ เดี๋ยวเวลาเราทอดเราจะทอดเป็นชิ้นใหญ่ๆ จะให้ดูนะครับ เนื้อชิ้นนี้คือเนื้อที่เรา ทำเป็นชิ้นเล็กเนาะ แล้วก็แร่บางๆ ชิ้นนี้เนี่ยสำหรับร้านค้าเนี่ยเขามักจะทำแบบนี้เนาะ เขาจะทำแบบนี้แล้วก็ ขายเป็นชิ้น ขายเป็นชิ้นแบบนี้เลย แต่เวลาที่ผมทำกินส่วนมากเนี่ยผมจะชอบกินแบบนี้เนาะ เดี๋ยวเวลาที่จะทอดเนี่ย เราจะมา ตัดเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ แล้วเราค่อยทอด ส่วนเศษเนื้อที่ได้พวกนี้นะครับ ถ้ามีเยอะเนี่ย คุณก็ไปต้มซุปแบบที่ผมสอนเนาะ จะทำเป็นต้มซุปก็ได้ หรือจะทำเป็นแกงเนื้อก็ได้ เนื้อเนี่ยพอเราแล่แล้วเนาะ เราก็จะเอาไปล้างนะครับ ล้างเนี่ยคุณต้องล้างให้สะอาดสะเด็ดน้ำ ล้างสองรอบนะครับ ถ้าคุณเคยกินเนื้อแดดเดียวแล้ว ที่เนื้อยังมีกลิ่นคาวอยู่ ขั้นตอนนี้แหละครับ ที่จะดับกลิ่นคาวของเนื้อ ก็คือขั้นตอนการ ล้างให้สะอาดแล้วสะเด็ดน้ำ วิธีทำนะครับ เริ่มจาก ใส่เนื้อเข้าไป ใส่เกลือ น้ำตาลทราย แล้วก็ขยำ ตอนขยำนี้นะครับสำคัญ คุณจะต้องขยำ แล้วก็นวดเหมือนกับนวดเกลือนวดน้ำตาลทรายกับเนื้อเนาะ ขั้นตอนนี้จะทำให้ เนื้อของคุณเนี่ย นุ่ม สีสวย รสชาติอร่อย ผมขยำขยำนวดนวดมาได้ห้านาทีนะครับ ก็พอแล้วเนาะ ให้คุณดูนะครับ ตอนที่คุณทำอ่ะ ที่เนื้อของคุณเนี่ย พวกเกลือพวกน้ำตาลเนี่ย ต้องละลายให้หมดนะครับ ต้องไม่มีเป็นเม็ดเม็ดเม็ดมาเกาะที่เนื้อของคุณนะ พอขยำอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะปิดฝาไว้หนึ่งชั่วโมง ก็คือเราจะหมักไว้หนึ่งชั่วโมง หาฝามาปิดนะครับ กันแมงวัน ตอนนี้ครบหนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ เราก็เปิดออกมา คลุกเคล้า แล้วเราก็จะเรียงเนื้อเพื่อเอาไปตาก แผ่ชิ้นเนื้อออกให้เต็ม ตะแกรงนะครับ แบบนี้ เรียงเนื้อให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็เอาเนื้อมาตากแดดนะครับ ตากแดด ถ้าแดดจัดๆเนี่ยกะว่าด้านละประมาณหนึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงครึ่ง แล้วก็กลับด้านนะครับ กลับด้านเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ดูเนาะ ที่เนื้อก็จะมีรอยตะแกรง เพราะว่าเราตากบนตะแกรง กลับเนื้อมาได้ชั่วโมงครึ่งแล้ว ตอนนี้ก็ได้แล้ว ตอนนี้ทุกอย่างก็ได้หมดแล้วเนาะ เราก็จะเก็บเนื้อ เก็บก็เก็บธรรมดาเลยนะครับ สำหรับคนที่จะทำขายนะครับ คุณก็ แพ็คใส่ถุงให้เรียบร้อยเนาะ ก็แพ็คแบบนี้ จะแพ็คแบบธรรมดาก็ได้ หรือแพ็คแบบสุญญากาศแบบนี้ก็ได้ จะได้อยู่ได้นานๆ ส่วนคนที่จะทำแล้วทอดกินเอง พอได้เนื้อมาแบบนี้นะครับ เวลาที่คุณจะกินเนี่ย คุณเอาไปล้างอีกทีนึง หรือถ้าคุณยังไม่กิน คุณก็เอาแช่ตู้เย็นไว้ แต่ที่ผมจะทำให้ดูวันนี้เนี่ย คือผมจะล้างแล้วเดี๋ยวจะทอดให้ดูเลยนะครับ สาเหตุที่ต้องล้างนะครับ เพราะว่าตอนที่เราตากเนี่ย จะมีฝุ่นมาเนาะ จะมีเศษฝุ่น บางทีมีแมงวันมาตอม บางทีมดไต่ คือล้างดีกว่า สะอาดกว่า ล้างเนี่ย เวลาล้างเนี่ย ไม่ได้ไปแช่น้ำนะครับ ล้างแค่เอาน้ำผ่านเนาะ เอาล้าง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 แล้วก็เสร็จแล้วก็สะเด็ดน้ำให้เรียบร้อย หั่นก่อนแล้วค่อยไปล้างนะครับ เวลาหั่นก็หั่นแบบนี้เนาะ หั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นไปเลยนะครับ อันนี้คือ ตอนที่เราแล่เมื่อกี้เนี่ยคือแบบหนาเนาะ พอเราตากเสร็จแล้วเราจะต้องมาหั่น อันนี้คือแบบที่เราแล่มาบางๆเนาะ เราก็จะหั่นเป็นชิ้น หั่นเป็นชิ้นใหญ่แบบนี้ไปเลย หั่นเป็นชิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะไปล้างเนาะ อันนี้คือแบบหนาเนาะที่เราแล่มาหนาเราจะหั่นเป็นชิ้นเล็ก ส่วนที่เราแล่มาบางๆ เราจะหั่นเป็นชิ้นใหญ่ เอาไปล้างแล้วสะเด็ดน้ำ นี่คือเนื้อที่ผมล้างสะเด็ดน้ำมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็จะไปทอด จุดไฟใช้ไฟกลาง ประมาณหนึ่งนาทีนะครับน้ำมันก็เริ่มร้อน เราก็ใส่เนื้อ ใส่ตอนน้ำมันเริ่มร้อนนะครับไม่ใช่ใส่ตอนน้ำมันร้อนจัด แล้วก็คน ตอนทอดนะครับตอนทอดคุณก็คอยกลับด้านไปกลับด้านมาเนาะ ไม่ถึงกับต้องยืนคนตลอด ทอดมาได้ห้านาทีตอนนี้ผมก็ปิดไฟแล้วนะครับใช้ได้แล้ว ส่วนตัวผมเนี่ยผมชอบกินเนื้อแดดเดียวแบบนุ่มๆ เราก็ตักใส่กระชอนไปสะเด็ดน้ำมัน เราก็จะใส่กระชอนไว้นะครับสะเด็ดน้ำมัน เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเนื้อแดดเดียวเนาะขั้นตอนต่อไปก็ชิม ก็ชิมนะครับข้าวเหนียว แล้วก็เนื้อแดดเดียว ก็เลือกมาสักชิ้นนึง แบบนี้นะครับ รสชาตินะครับ เนื้อแดดเดียวเนี่ยก็มีรสชาติเค็มนิดๆอร่อยครับกลมกล่อมมากๆเลย ลองทำดูนะครับถ้าใครที่ทำแล้วส่งการบ้านใต้คลิปด้วย สวัสดีครับ ถ้าการทำซุปง่ายๆไม่ง่ายอย่างที่คุณคิดทำออกมารสชาติไม่กลมกล่อมไม่ได้ดังใจ อยากได้น้ำซุปต้นตำรับแบบคนมุสลิม ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปเพียงคุณเรียนคอร์ส ต้มซุปสูตรต้นตำรับสไตล์ครูลิฟ คุณจะได้เรียนทำซุปหางวัว ซุปเนื้อ ซุปไก่ เกาเหลาไก่ตุ๋น เกาเหลาเนื้อเปื่อย สอนทำพริกดองที่ใช้ปรุงเกาเหลาอร่อยในขั้นตอนเดียว ต้มซุปเครื่องในแบบสามจังหวัดสามจังหวัดที่พูดเนี่ยก็คือยะลานราธิวาสปัตตานีเนาะหรือแถบนั้นเขาเรียกกันว่าต้มซุปพุงวัว พิเศษของแถมคุณจะได้เรียนทำข้าวหมกไก่ ข้าวหมกไก่แบบบิรยานี่ และข้าวเนื้ออบ ก๋วยจั๊บไก่ตุ๋น น้ำซุปฟักโครงไก่แถมเนาะแล้วก็โรยหอมเจียวนิดๆจากนั้นก็ใส่ผักชีเข้าไป สอนทำเครื่องเทศ สอนทำเครื่องแกง สอนทำน้ำจิ้มสำหรับข้าวหมกและข้าวเนื้ออบ เรียนจบทำเป็นทันที คุณสามารถเอาไปเป็นอาชีพหลัก หรืออาชีพเสริม หรือเอาเป็นเมนูที่เพิ่มเข้าไปในร้านของคุณได้ เรียนออนไลน์ผ่านคลิปวิดีโอในกลุ่มปิด สงสัยตรงไหน inbox มาถาม ผมตอบคำถามด้วยตัวเอง และตลอดเวลาที่เรียนเนี่ย ผมจะให้การบ้านคุณโดยให้คุณส่งใต้คลิป แล้วผมจะเป็นคนตรวจการบ้านด้วยตัวเอง พร้อมกับให้คำแนะนำ สนใจสมัคร inbox เข้ามาที่เพจชารีฟคาน ดาดูเคน